เกาะติดเศรษฐกิจนะครับอยู่กับอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์จะมาหาคำตอบกันนะครับว่าการที่สีจิ้นผิงไม่ไปประชุม G20 ที่อินเดียนั้นจะต้องตีความอย่างไรบ้างนะครับและจะกระทบต่อความสัมพันธ์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับประเทศมหาอำนาจโลกอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ครับเกาะติดเศรษฐกิจครับ
เกาะติดเศรษฐกิจกับดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์
อาจารย์สมชายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับไบเดนแหมไม่พอใจเนอะสีจิ้นผิงไม่ไป G20 ที่อินเดียเนี่ย
คุณวาลินคิดยังไง
เขาก็เพิ่งเจอกันที่ BRICS นะฮะอาจารย์ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะการไปเนี่ยมันจะเป็นการไป ทำให้ ความ พิพาทที่มีอยู่ระหว่างชายแดนจีนอินเดียเนี่ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องใหญ่ผมเลยไม่แน่ใจว่าทำไมสีจิ้นผิงไม่ไปอินเดียแต่ว่าเขามีข้อพิพาทที่ชายแดนกันอยู่ครับคือการไปถึงอินเดียมันจะดูเป็นการแบบศิโรราบหรือเปล่าเรื่องของศักดิ์ศรีหรือเปล่าแต่ว่าตอน
ใช่
BRICS นั้นมันไม่ใช่ที่อินเดียไงมันคือที่ อีกทวีปหนึ่งอ่ะ
ดีครับ จริงๆนะฮะไม่มีใครตอบได้ เพียงแต่มีสมมติฐาน นะครับ เรามาวิเคราะห์สมมติฐานข้อแรกก่อนครับ อันแรกเลยจะเกี่ยวข้องกับตัวการประชุมเขาเรียกว่าปฏิญญาของ G20 อย่าลืมว่า G20 นะฮะกระบวนการทั้งหมดมัน1 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่1 ธันวาของปีที่แล้ว ซึ่งอินเดียได้ทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าภาพเป็นประธาน และจะจบลงปลายปีปลายเดือนพฤศจิกา หลังจากนั้นเข้าใจว่าทางด้านของบราซิลจะเทคโอเวอร์ไป เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนของสุดท้ายแล้วก็เป็น culmination ไอการประชุมสุดยอดเนี่ยเป็น culmination ของการประชุมระดับ working group รัฐมนตรีต่างๆ ซึ่งก็มีการเตรียมการในเรื่องของปฏิญญา เพราะฉะนั้นตอนที่เตรียมการปฏิญญาเนี่ยนะครับ มันก็เห็นชัดว่า จีนเนี่ยกับทางด้านรัสเซียเนี่ยไม่เห็นด้วยเยอะมาก เพราะว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีหัวข้อสำคัญ นะครับ หัวข้อใหญ่เลยนะฮะอันนี้เกี่ยวข้องที่เราจะคุยด้วย หัวข้อใหญ่จะเป็นเรื่องของอะไรครับ เป็นเรื่องของนะฮะเรื่องของเขาเรียกว่า one earth นะครับโลกใบเดียว นะครับ one family ครอบครัวเดียวกัน one future อนาคตเดียวกัน โอเคนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมาก ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับนะฮะ มันก็มีส่วนอันหนึ่ง ที่เขาบอกว่าจีนไม่พอใจ เพราะว่าเขียนนอกจากภาษาอังกฤษแล้ว เขียนเป็นภาษาสันสกฤตครับ นะครับภาษาสันสกฤตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทางฮินดู เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่มีคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยทางสีจิ้นผิงอาจจะไม่พอใจ เพราะว่าต้องยอมรับว่าอินเดียภายใต้นายกรัฐมนตรีท่านนี้นะครับ ก็ถูกกล่าวหาว่ามัน มีการแค่แบ่งแยกอะไรขึ้นมาทางด้านนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เขาพูดกันนะฮะ ทีนี้ในหัวข้อที่มีการประชุมนะฮะ มันก็มีหัวข้อนะครับทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกัน อันที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของการ การเติบโตอย่างก้าวไกลมี resilient แล้วก็ inclusive ก็คือไม่ทิ้งไว้ข้างหลัง สองก็จะมีเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อน เรื่องของอะไรครับ life นะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของพัฒนาอย่างยั่งยืนอันที่สี่เรื่องของสตรี นะครับพัฒนาอันที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของอะไรครับการปรับไอ้ตัวสถาบันใหม่ๆเกิดขึ้น อันที่6นะครับก็จะเป็นเรื่อง Digital Transformation กับอันที่7อันนี้เป็นอินเดียแทรกเข้ามาอยากให้แอฟริกามีบทบาทก็คือให้สหภาพแอฟริกาเนี่ยมีเป็นพูดง่ายเป็นอีก1ใน20ก็เป็น21มีเสียง ซึ่งอันเนี้ยมันมีส่วนหนึ่งที่สำคัญบางอันไม่ได้อยู่ในนี้แต่ที่มันทะเลาะกันที่ทำให้ทางด้านสีจิ้นผิงไม่พอใจก็คือหนึ่งในนั้นคือการช่วยเหลือประเทศที่ เขาเรียกว่าประเทศเกิดใหม่ประเทศกำลังนี้ทางด้านของอันนี้ทางด้านกลุ่ม G7 นั้นมันอยู่ใน G20 นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม G20 ไม่เห็นด้วยกับที่มีข้อเสนอว่าจะให้มีกองทุนอันหนึ่ง500,000 ล้านสำหรับช่วยประเทศเหล่านี้ซึ่งอันนี้ก็ตกลงกันไม่ได้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านของอะไรครับทางด้านของอินเดียไม่พอใจนะครับผู้ที่เข้าร่วม อีกอันหนึ่งที่กระทบซึ่งอันนี้ไม่ได้โผล่อยู่ใน7ข้อ แต่จะอยู่ในเรื่องที่คุยกันนะคือเรื่องของอะไรครับไม่พอใจที่มีการ จะลงเรื่องของอะไรปฏิญญาประณามรัสเซียในการที่บุกยูเครนความจริงนั้นทางด้านอินเดียเนี่ยเขาเอาพารากราฟนี้นะมาจากการประชุมสุดยอดที่อินโดนีเซีย คุณวารินคุณจำได้สุดยอดอินโดนีเซียเขาเก่งมากทำเอาส่วนนึงก็คือมีการประณามกันนั่นแต่ว่าทิ้งระยะห่างเวลา1ปีปรากฏว่าไอ้ตัวประเทศต่างๆที่อยู่ใน G20 พวก Global South นะครับและจีนก็ยิ่งไม่พอใจใหญ่คราวนี้เอาหัวข้อเดียวกันบอกจีนไม่พอใจครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่มากรัสเซียไม่ต้องพูดไม่พอใจแน่นอนที่ไปบอกประณามเขาในเรื่องของการบุกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการพูดกันนะครับ ทีนี้ไอ้ตัวอื่นๆที่มีการ พูดกันอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือว่าเอ๊ะที่สีจิ้นผิงนะครับไม่มาคราวนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่สีจิ้นผิงขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรค2012ไม่เคยพลาดสักปีหนึ่งเลย แล้วก็เพราะฉะนั้นการที่เขาพลาดอันนี้นะครับอาจจะหมายความว่าอันที่หนึ่งคนก็คิดในใจเป็นการตบหน้าครับอินเดีย นะครับตบหน้าอินเดียเขาก็เป็นการเรียกว่าคล้ายๆนะฮะดูถูกหน่อยๆเพราะว่ามองอินเดียเป็นคู่แข่งเขาในเรื่อง Global South นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่าออกมาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ทางด้านอินเดียแย่งซีนนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเอาไปซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดผลกระทบว่าเฮ้ยและที่คุณตกลงกัน
อืม
ในบริกโอ้โหดีเลยยังไม่ทันไรเริ่มทะเลาะกันแล้ว
อืม
ที่ไหนบอกว่าบริกจะยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ทีนี้อีกด้านหนึ่งคุณว่าเป็นไปได้ไหม คือพูดง่ายทางด้านของไบเดนอยากพบสีจิ้นผิงเหลือเกิน สีจิ้นผิงก็เลยเล่นตัวไม่อยากพบตามนี้เลย คุณว่าเป็นไปได้ไหม
ผมอยากจะเชื่ออย่างนั้นมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่คิดว่าอินเดียกับจีนระหว่างผู้นำระดับผู้นำนะครับว่าจะตึงเครียดขนาดนั้นเพราะว่ามันถ้าเกิดสีจิ้นผิงกับนเรนทราโมดีคุยกันไม่ได้จริงๆเนี่ยมันกระทบกับความเชื่อมั่นที่มีกับบริกส์แน่นอนและสิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยมันก็จะ ถูกฝั่งตรงข้ามเนี่ย นำไปขยายความต่อได้แน่นอนถูกไหมครับแล้วยิ่งจะมีสมาชิกมาเพิ่ม1มกราคม67ใช่ไหมครับมีอาร์เจนตินามีอียิปต์มีบริกส์จะมีสมาชิกเพิ่ม
ที่เบก
อีก6ประเทศใช่ไหมครับในวันที่1มกราคม67เนี่ยผมเลยคิดว่า น่าจะเลี่ยงไบเดนมากกว่า <laughs> เพราะว่าคนแรกที่ออกมามีปฏิกิริยาเมื่อสีจิ้นผิงไม่ไป G20 เนี่ยแทนที่จะเป็นโมดีแต่กลับกลายเป็นไบเดน
ครับเพราะฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์กันว่าเขาว่าโมโหไบเดน พูดง่ายเล่นคล้ายๆเรียกว่าถ้าจะระวังไปแล้วเหมือนกับว่า hypocrite กันแล้วกันด้านหนึ่งบอกว่าเฮ้ยอยากจะมาคุยกับดูดีๆแต่ด้านหนึ่งที่แกเล่นจีนหนักเลย แล้วก็มีพยายามดีกันส่งตัวแทนรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ2รัฐมนตรีคลัง3เคอรี่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกร้อนและท้ายสุดไลมุนโด แต่ทุกคนเข้าไปถึงพยายามเฮ้ยเราจะต้องพยายามมีเขาเรียกว่าอะไร communication แต่ด้านหนึ่งก็คือไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีตัวนี้นะคุณไม่ต้องพูดถึงผมต้องการป้องกันตัวแต่ด้านอื่นโอเคจีนก็นึกในใจคุณพูดไปพูดมานะฮะคุณก็เล่นงานผมอยู่ด้านเดียวเลยและยังไม่พอนะฮะตั้งแต่ที่คุณทำมาแต่ละเรื่องเล่นงานผมเรื่องส่งออกเรื่องของไฮเทคเล่นงานเรื่องของอะไรครับexecutive order ของไม่นานเนี่ยที่เราเคยคุยกันนะไม่ยอมให้เรื่องอะไรครับเรื่องของ semiconductor นะครับในระดับ high end นะครับระดับ high end ก็คือ2หรือ3นาโนมิเตอร์นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับควอนตัมคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นเรื่อง AI อีกเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณบอกว่าอยากเจอ พูดง่ายเจอทำไมเจอแล้วก็มีแต่เรื่องนี้เพราะฉะนั้นคนก็คิดในใจแต่ไบเดนก็อยากเจอเหลือเกิน disappointed มากเลยแล้วก็หวังจะไปเจอทีหนึ่งซานฟรานซิสโก นี่บอกว่าซานฟรานซิสโกเดือนหน้าจะมีอะไรเอเปก ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่านะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการวิเคราะห์กันอันนี้อีกหลายสาเหตุนะฮะอีกสาเหตุหนึ่ง
อืม
คุณตะกี้พูดถึงเลย เรื่องความไม่อะไรครับขัดแย้งกับทางด้านอินเดีย คืออย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดวันที่23ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางจีนได้ออกจดหมายเรื่องเขาเรียกว่า
แผนที่ใหม่
ผมอ่านจากภาษาทางฝรั่งเศสนะ La Carte nationale de la Chine แปลเป็นไทยก็คือแผนที่ แห่งชาติของจีนโดยกระทรวงแผนที่อันนี้นะครับก็มีการบอกถึงละอะไรครับเนื้อที่ต่างๆที่จีนถือว่าเป็นของเขาซึ่งกระทบหมดนะฮะกระทบไปทางรัสเซีย คุณทราบไหมครับเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าจีนถือโอกาสที่รัสเซียกำลังอ่อนแอลง ยึดบางส่วนไว้เลยในแผนที่คืออินเดียกับ จีนกับรัสเซียเนี่ยจะมีการข้อขัดแย้งกันอยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่า อุสซูรีกับอีกตัวหนึ่งอามูอันนี้ผมใช้ศัพท์ภาษาฝรั่งเศสนะฮะ อามูนี่เป็นแม่น้ำอามูบวกกับมุสซูรีและในกรณีมีการตกลงกันระหว่างจีนกับรัสเซียก่อนหน้านี้หลายสิบปีว่าจะแบ่งกันว่าทางด้านของมุสซูรีกับอามูทางด้านตะวันออก จะเป็นของตะวันตกจะเป็นของจีนตะวันออกจะเป็นของรัสเซีย แต่ในแผนที่ฉบับนี้นะครับไม่ได้บ่งชัดแต่มันมีการขีดออกมาว่าเฮ้ยไปเอาส่วนของตะวัน ออกของรัสเซียอยู่ในนั้นด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่ารัสเซียตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะฮะแต่ที่ทำให้อินเดียไม่พอใจมาก ก็เพราะว่ามัน มีปัญหาระหว่างอินเดียกับจีนเรื่องเนื้อที่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าอารุณา อนุชาบราเดชนะคุณจะเก่งกว่าอาจารย์นะออกเสียงถูกว่า
อรุณาจัลประเดชอรุณาจัลประเทศฮะอรุณ
ประเดชใช่ครับอรุณาเป็นรัฐใช่ไหม
ประเดชก็คือประเดชก็คือประเทศนั่นแหละอาจารย์เรียกอรุณาจัลประเทศก็ได้ครับอรุณาจัลประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับเป็น federal เป็นหนึ่งในนะยิบนะกับอันที่สองอักไซเป็นที่ราบสูงนะครับปรากฏว่าอินเดียเนี่ยเอาตรงเนี้ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาในแผนที่เพราะฉะนั้นอินเดียก็ประท้วงเลยไม่เห็นด้วยนึกออกไหมครับแต่จริงๆมันมีหลายประเทศนะที่ประท้วงนะครับเพราะว่ารวมทั้งฟิลิปปินส์รวมทั้งมาเลเซียรวมทั้งเวียดนามเพราะว่ารวมไอ้อะไรครับไอ้ตัวสเปรดลีพาเลเซลอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่ง
ครับ บรัดลีย์ อืม
อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาวิเคราะห์ว่าจีนอาจจะที่จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าตัวจีนเองต้องการที่จะนะครับหลังจากที่เขามีความสุขมากที่บริกเพราะบริกได้รับการต้อนรับอย่างมหาศาลเลยนะครับและสังเกตดูจีนในระยะหลัง นะฮะเขาก็มีการวิเคราะห์ไว้ว่าสีจิ้นผิงมีความรู้สึกว่าใหญ่โตเป็นจักรพรรดิเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าใครต่อใครต้องมาหาคุณดูสินะครับฝรั่งเศสมาครองเยอรมันต้องมาหาสีจิ้นผิงระยะหลังสีจิ้นผิงไปหาไม่เท่าไหร่แต่เวลามาหาจริงๆดูอย่างแอฟริกาใต้นะครับต้อนรับอย่างอะไรครับต้อนรับอย่างกับโอ้โหนี่คือจักรพรรดิครับเพราะคนก็มีความรู้สึกว่าทางด้านของสีจิ้นผิงอยากจะเป็นจักรพรรดิแต่งานนี้มาอินเดียไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคือพูดง่ายคือรับรองกันอย่างทั่วไปนะครับแล้วก็ยังมีความขัดแย้งอย่างที่ได้บอกกับอีกอันหนึ่งที่ความขัดแย้งก็คือทั้งสองฝ่ายกำลังที่จะเป็นผู้นำของ Global South ทีนี้สิ่งที่ทางอินเดียต้องการที่จะมีสิ่งนกอยู่เพราะอินเดียได้เสนอไอ้ตัวหัวข้อที่7ก็คือจะให้สหภาพ แอฟริกา African Union เนี่ยเป็นหนึ่งใน 20 ประเทศ มี voting right ด้วย นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันหรือว่าไม่พอใจแต่อีกส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าเฮ้ยสีจิ้นผิงกำลังนะครับกำลังมีปัญหาเรื่องของอะไรครับเศรษฐกิจภายใน ตอนนี้หนักมากเลย มีเรื่องเงินฝืด2มีเรื่องของการตกงานของคนจบปริญญา 21% อสังหาริมทรัพย์ตามมาด้วยหนี้ทั้ง เราทั้งส่วนตัวหนี้ของอะไรครับส่วนของทางด้านของรัฐบาลท้องถิ่น
อืม
280 นะครับและยังถูกอเมริกาเล่นงานแต่ว่ามันมีข่าวดี
อืม
ไม่ทราบว่าคุณวารินติดตามเรื่องของไอ้ตัวหัวเว่ยหรือเปล่า ของสามคนนี้
หัวเว่ย ไม่ ทำไมล่ะฮะอาจารย์
นะ หัวเว่ยกำลังออกไอ้ตัวสมาร์ทโฟนอันใหม่น่าสนใจมาก
อืม
ชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิด M60 นะครับPro และ M60 Pro เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าใช้คีริน นะครับ 9,000 ที่น่าสนใจก็คือคนไปดูถูกจีนบอกว่าเฮ้ยคุณทำเฉพาะไอ้พวกนาโนประเภท 28 นาโนมิเตอร์ใช่ไหมปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยคุณใช้กี่นาโนมิเตอร์รู้ไหมครับ7
อืม
นาโนมิเตอร์
โอ้
นึกออกครับแต่ว่าของแต่ยังสู้ของไอ้ตัวที่เราจะออกมาใหม่ตัวสมาร์ทโฟนของไอ้ iPhone อ่ะ
อืม
iPhone ตัวนี้ที่จะออกมาในไม่ช้าเนี่ยเป็น3 นาโนมิเตอร์
อืม
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ก็ถือว่าจีนเก่งมาก
อืม
เพราะว่าในกรณีนี้ก็คือว่าคนก็ดูถูกว่าเฮ้ยจีนเนี่ยจะพัฒนาให้เป็นมีความเชี่ยวชาญแต่ว่าตอนนี้ก็พิสูจน์ให้จีนทำได้เหมือนกันมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โอ้โหจีนเนี่ยฉลองกันใหญ่เลยนะครับโอ้โหที่ตรงนี้เพราะอย่างนี้ก็พูดง่ายจีนก็บอกทั้งโลกว่าให้คุณดูถูกผมไม่ได้นะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนิดนึงเพราะว่าก็มีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกเฮ้ยไอ้ที่คุณอยู่เนี่ยคุณทำในจอบขอบเขตจำกัดสังเกตดูมีไม่กี่ตัวเลยสองคุณอาจจะอะไรครับมีไอ้ตัวไอ้นาโนที่เขาทิ้งเอาไว้ไปทำสามเขาบอกว่าโจมตี
อืม
SMIC SMIC ก็คือ Semiconductor Manufacturer International Corporation ของจีนซึ่ง ทำเอาอะไรครับเอาเทคโนโลยีของจีนเขาบอกเนี่ยคุณกำลังให้เขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชมว่าจีนกำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาเก่งเพราะฉะนั้นในกรณีนี้อย่างไรก็ตามนะครับก็คงจะมีสาเหตุที่เราอาจจะอธิบายได้ว่าเฮ้ยมันมีสาเหตุทั้งด้านภายในหรือต่างประเทศมันจะต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งแต่ที่แน่นอนก็คือสีจิ้นผิงไม่ไปแน่นอนส่งอะไรครับส่ง นายกรัฐมนตรีไปแทน
เพียง
นะครับถ้าเป็นแบบนั้น ถามจริงๆอ่ะ คุณคิดว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างต่อภูมิรัฐศาสตร์หรือต่อจีน ถ้าคุณลองเป็นสังเกตการดู เนี่ยไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้น
หมายถึง ส่งนายก
หมายถึงที่สี จิ้นผิงไม่ได้ไปงานใหญ่อันนี้ถือว่างานใหญ่มากนะ G20 เขาไม่เคยพลาดนะคนก็มาวิเคราะห์ว่า
อืม
consequence น่ะหรือว่าผลกระทบ impact อ่ะที่จะมีต่อภูมิรัฐศาสตร์ต่อทั้งจีนและของโลกจะเป็นยังไงบ้าง
คือผมก็ถ้าให้ผมมองในแง่เศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของ G20 เนี่ยมันก็น้อยลงอ่ะ
ใช่ครับก็มีใช่มีคนพูดอย่างนี้
คือผมก็มองเหมือนตอนที่มีคนตั้งคำถามเราตอนที่เราเป็นเจ้าภาพเอเปกว่าแล้วพอสหรัฐไม่มาเนี่ยแสดงว่าโอ้โหถ้ามหาอำนาจเศรษฐกิจโลกไม่ให้คุณค่ากับเอเปก แล้วสิ่งที่เอเปกพูดหรืออย่างกรณีนี้สิ่งที่ G20 พูดมันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการด้อยค่าบทบาทของกรอบความร่วมมือนี้อะครับเพราะว่าน่าจะ
ครับ
ไปทาง กรอบอื่นที่จีนมีบทบาทนำมากกว่ามันเป็นเรื่อง
ใช่เลยครับ
ของการบริหารอีโก้ป่ะฮะอาจารย์
ใช่เลยครับก็มีการวิเคราะห์ว่าจะทำให้บทบาทของ G20 เนี่ย คุณรู้ไหมกำเนิดขึ้นมาจากเรื่องของต้มยำกุ้ง
อืม
งงไหมครับ ตอนต้มยำกุ้งมัน1997ใช่ไหมฮะมันกระทบกับทั่วโลกเพราะฉะนั้นก็มีการบอกให้ต้องมีองค์กรใหม่เพราะองค์กร
อืม 1997 อืม
G7 ช่วยไม่ได้ก็เลยเกิด G20 แต่เป็น G20 ประชุมในระดับรัฐมนตรีคลัง ใช่ไหมครับแต่พอกลายมาเป็น
อืม อืม
summit เนี่ยต้อง Hamburger Crisis
อืม
2008
อ่า
เพราะฉะนั้นก็มีการประชุมประมาณถ้าจำไม่ผิดเนี่ย2009เนี่ยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ประชุมนะฮะของ G20 นะฮะครั้งที่18แต่ว่าถ้าเป็น summit จริงๆเนี่ยต้องหลัง 2008ได้ว่าออกไหมครับอันนี้เป็นการ
ครับ ครับ
summit เนี่ยการริเริ่มปรากฏว่าไอ้ตอนจั่วแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันเป็นองค์กรที่ศักดิ์สิทธิ์มากทำให้ไอ้ Great Depression อ่ะกลายเป็น Great Recession นะครับ
อืม
จีนเนี่ยช่วยเหลือประเทศต่างๆเยอะมากเลยแต่ก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนจากการช่วยทำให้จีนตอนนี้ล้มเลยเพราะว่าอัดฉีดจนกระทั่งเกิดได้เรื่องหนี้ขึ้นมาเยอะมากแต่ครั้งนี้อย่างที่คุณบอกเลย
อืม
มันเกิดการแตกแยกแล้ว เพราะกลไกตัวนี้ความศักดิ์สิทธิ์
อืม
มันแตกแยกกันอย่างเห็นชัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ
อืม
Impact อันแรกเลยที่กระทบ Impact ตัวที่สองคนก็วิเคราะห์ไอ้บริกอะที่โหประชาสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่จะยิ่งใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่ทันไรเลย
อืม
เกิดการทะเลาะกันระหว่างสองมหาอำนาจอะในบริก
อืม
อินเดียกับจีนแล้วจะไปได้ยังไงวะเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็น Impact อันที่สอง Impact อันที่สามเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าอะไรครับว่าโลกมันแตกจริงๆ นะครับแตกมันเป็นเสี่ยงในระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือกับทางด้านของ G20 แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเป็นเสี่ยงก็คือว่าในเสี่ยงตัวนี้มันมีเสี่ยงในตัวหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายกำลังขยายอำนาจ ก็คือพวกอะไร Global South
อืม
นะครับ Global South ก็อยู่ใน G20 ตั้งเยอะ นะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดถึง BRICS นะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีอินเดียกับจีนจีนก็มองว่าเฮ้ยคุณกำลังที่จะครอบงำเรื่อง Global South นะครับจีนก็มีความรู้สึกฉันก็ต้องการครอบงำ
อืม
Global South แต่ต่างกันตรงที่ว่าผมครอบงำ Global South เพื่อคานอำนาจกับทางด้านอเมริกานะครับแต่ในขณะของอะไรครับอินเดียผมมองจากจีนว่าคุณนะกำลังอะไรครับสนับสนุนทางด้านตรงตะวันตก จะเห็นได้ชัดนะฮะมีเรื่องของการประณามเรื่องของยูเครนหรือเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องของอะไรครับและสิ่งที่คนกำลังวิเคราะห์อยู่อีกทีหนึ่งบอกว่าสีจิ้นผิงเองตอนนี้ เขาจะมีความรู้สึกว่าจะออกไปไหนเนี่ยต้องมาดูเวที นะครับเวทีที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นใหญ่ได้เป็นเวทีที่เขาพอใจเพราะสังเกตดูเวทีนี้นะก็หนีไม่พ้นนะอย่างเช่นเป็นทวิภาคีเนี่ย อีกไม่นานก็จะพบกับปูตินอีกแล้วนึกภาพออกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เขาสบายใจหน่อยประชุมเรื่องอะไรเซี่ยงไฮ้ Cooperation นะครับไอ้ตัวนี้สบายใจหนึ่งกับอีกอันหนึ่งที่บริกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาสบายใจมากเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการประสบความสำเร็จอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าสามารถผลักดันให้มีการรับสมาชิกใหม่ได้อีก6ประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับสีจิ้นผิงเองก็คงจะเริ่มแต่มีสิ่งที่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสีจิ้นผิงอันนี้ทาง มองไว้คุณนะหลังจากโควิดเรียบร้อยแล้วตอนก่อนหน้าโควิดคุณไม่ได้ออกมาเข้าใจได้แต่พอหลังจากโควิดคุณกำลังทำตัวเป็นอะไรครับเป็นผู้มีบทบาทในเวทีโลก ช่วยทางด้านของอะไรซาอุดิอาระเบีย กับทางด้านของอะไรครับอิหร่านแถมยัง12 point ข้อตกลงสันติภาพนึกออกไหมครับ แล้วก็อะไรครับโอ้โหผัดหนุนบุญแต่คราวนี้ คุณไปพลาดโอกาสสำคัญมากเลยเป็นการประชุมสำคัญน่ะคุณไม่พอใจอเมริกาไม่เป็นไรแต่ไอ้คนที่คุณควรจะ engage พวก global south อ่ะคุณสามารถที่จะพบได้เพราะคนก็มีการวิเคราะห์ว่าสีจิ้นผิงนะครับเสียโอกาสในการที่จะสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาตั้งใจว่าจีนจะมีบทบาทในแง่ของในเวทีโลกอันนี้ก็เป็นข้อวิจารณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบยังไงก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของจีนในการที่จะไม่เข้ามาประชุมใน G20 ซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะวันที่9และ10ก็มีคำถามอยู่ว่าตกลงจะมี declaration ไหม
อืม
จะลงตัวได้ไหมเพราะปีที่แล้วทางด้านอินโดนีเซียเก่งมากนาทีสุดท้ายลงตัวได้ครับทั้งนั้นที่ขัดแย้งกันเรื่องนี้แต่การเวลาผ่านไปหัวข้อเดียวกันเนื้อหาเดียวกันปรากฏจำนวนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการที่มีการประณามรัสเซียซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูว่าตกลงถ้าสีจิ้นผิงไม่มา
อืม
declaration ตัวนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จน่าติดตามนะครับ
ครับได้เลยครับเราคงมีเรื่องคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าหลังจากที่การประชุม G20 ผ่านพ้นไปแล้วนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ